ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่นนี่ครับ ก็เป็นรถ มอเตอร์ไซค์ยกล้อนะมีคนด้วย มีรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีหัว นี่เราจะทำการประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่หัวเป็นชิ้นสุดท้าย ชึบเข้าไปแบบนี้นะครับ
ไฟหน้า
โอ้มีเพลงด้วย เอามาฟันทุกที่ ไป โอ้มีเอียงด้วย มีเอียงด้วย โยกซ้ายโยกขวา ยกล้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ดังเท่เลย โอ้มีไฟหน้าด้วย
Okay.
สวยมากเลยดูสิ โอ้ผมชอบงานนี้มากเลย ขออีกนิดแล้วกัน นี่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 ยกล้อเลี้ยงโอ้โอเคครับ ไฟเฟี้ยวมาก อ๋ออีกขั้นหนึ่งจะเปิดแค่ไฟหน้า นี่ เรามาดูตัวต่อไป crocodile จระเข้
Crocodile.
นี่ก็ bee ผึ้งหรือแมลงวัน ว้าว โอเค
Bee.
สวยไหมครับ ไป king kong มีไฟด้วย ตัวต่อไป Cow elephant ช้าง ไป โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย